หลังจากถูกขับออกจากสวนเอเดน อาดัมและเอวามีบุตรชายสองคน คนแรกชื่อคาอิน ซึ่งเป็นชาวนา และคนที่สองชื่ออาเบล ซึ่งเป็นคนเลี้ยงแกะ อยู่มาวันหนึ่ง ทั้งสองได้นำของมาถวายแด่พระเจ้า คาอินนำพืชผลจากไร่นาของตนมาถวาย ส่วนอาเบลได้คัดเลือกลูกแกะหัวปีที่อ้วนพีที่สุดมาถวาย พระเจ้าทรงพอพระทัยและรับของถวายของอาเบล แต่ไม่ทรงรับของของคาอิน ทำให้คาอินโกรธและน้อยใจอย่างยิ่ง พระเจ้าตรัสเตือนคาอินว่า หากเจ้าทำดี เจ้าก็จะเป็นที่ยอมรับใช่หรือ แต่ถ้าเจ้าไม่ทำดี บาปก็หมอบอยู่ที่ประตู และมันปรารถนาจะควบคุมเจ้า แต่เจ้าต้องเอาชนะมันให้ได้ ทว่าคาอินไม่ฟังคำเตือน เขาชวนอาเบลน้องชายของเขาออกไปที่ทุ่งนา และที่นั่นเอง เขาก็ลงมือฆ่าอาเบล เมื่อพระเจ้าตรัสถามว่าอาเบลอยู่ที่ไหน คาอินกลับตอบอย่างเย็นชาว่า ข้าพระองค์ไม่ทราบ ข้าพระองค์เป็นผู้ดูแลน้องชายหรือ ด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงทรงสาปแช่งคาอิน ให้เขาต้องร่อนเร่พเนจรไปบนแผ่นดิน และแผ่นดินจะไม่ให้ผลผลิตแก่เขาอีกต่อไป คาอินกลัวว่าผู้คนจะฆ่าเขา พระเจ้าจึงทรงทำเครื่องหมายไว้บนตัวเขา เพื่อเป็นสัญลักษณ์คุ้มครอง จากนั้นคาอินก็ออกจากแดนพระพักตร์พระเจ้าไปอาศัยอยู่ในดินแดนแห่งการพเนจร